คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ไหนบอกเสือกทุกเรื่อง สทร.เสือกทุกเรื่อง ฉายาที่ทักษิณชินวัตรตั้งให้ตัวเอง สาเหตุเพราะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าครอบงำรัฐบาลแพทองธาร ทั้งในเรื่องนโยบายและการบริหารราชการแผ่นดิน ทักษิณก็รับตามนั้น ถึงขนาดอ้างถ้อยความในพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษมาเพื่อประโยชน์ในการแทรกแซงการทำงานของรัฐบาล ทักษิณไปพูดที่ยะลาเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สำคัญที่สุดเมื่อผมได้รับพระบรมราชโองการลดโทษ ก็ทรงระบุชัดในพระบรมราชโองการว่าผมต้องใช้ความรู้ความสามารถมาช่วยบ้านเมือง ไปดูใจความพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ ท่อนที่ทักษิณอ้างถึงอีกครั้งครับ ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว จึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษ ให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีก1 ปี ตามกำหนดโทษตามคำพิพากษา เพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ สังคม และประชาชนสืบไป ก็ระบุเช่นนั้นจริง แต่ ทักษิณไม่ได้ติดคุก1 ปีจริง มีขบวนการช่วยเหลือไม่ให้ทักษิณติดคุก แต่ส่งไปนอนตากแอร์ ห้อง VIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจแทน นี่จะเป็นการกระทำที่ขัดต่อพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษหรือไม่ อย่างน้อยมี2หน่วยงานกำลังทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง คือแพทยสภา คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.การใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ สังคม และประชาชน แตกต่างจากการครอบงำรัฐบาลที่ลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสิ้นเชิง และไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกัน พฤติการของทักษิณมิใช่การแนะนำ แต่เป็นการครอบงำและบงการ มันปรากฏชัดตั้งแต่วันที่ยังไม่มีรัฐบาลแพทองธารด้วยซ้ำ ดังที่ปรากฏเป็นข่าวว่าทักษิณเรียกแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลไปหาที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อหาคนขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเศรษฐาทวีสินที่ถูกถอดถอน อนุทินชาญวีรกูลยอมรับว่าไปจริง แต่ไปกินมาม่า หลังจากนั้น 22 สิงหาคม ทักษิณแถลงนโยบายรัฐบาลก่อนที่แพทองธารชินวัตรจะแถลงนโยบายต่อที่ประชุมรัฐสภา แต่สิ่งที่ทักษิณพูดบางประเด็นไม่ปรากฏในนโยบายรัฐบาล กลับมีการนำไปปฏิบัติตาม อาทิ นโยบาย Entertainment Complex ที่มีคาสิโนเป็นศูนย์กลาง ขณะที่นโยบายไม่ระบุว่ามีคาสิโน เพิ่มแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น Man-made Destination เช่นสวนน้ำ สวนสนุก ศูนย์การค้า สถานบันเทิงครบวงจร Entertainment Complex นำคอนเสิร์ต เทศกาล และการแข่งขันกีฬาระดับโลกมาจัดในประเทศไทย รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองน่าเที่ยว เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและเม็ดเงินมหาศาลที่จะกระจายลงสู่ผู้ประกอบการภายในประเทศได้อย่างรวดเร็ว ไหนคาสิโน รวมถึงพนันออนไลน์ก็ไม่มีการแถลงถึง เท่ากับรัฐบาลแพทองธารเอานโยบายของทักษิณมาใช้โดยไม่บอกกล่าวกับรัฐสภา แถมยังเป็นนโยบายที่ใช้อบายมุขมอมเมาประชาชนอีกต่างหาก 3 บรรทัดตอนจบในคำแถลงนโยบายของนายกแพทองธาร ยังจำกันได้ไหม เพื่อสร้างโอกาสอย่างเท่าเทียมทำให้คนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เพื่อนำพาความภาคภูมิใจกลับมาสู่คนไทยและประเทศไทย เพื่อสร้างความหวังและอนาคตที่ดีกว่าให้ประเทศไทย จากวันนี้ไปถึงอนาคต แค่คาสิโนกับพนันออนไลน์ก็จบเห่แล้วครับ นี่คือตัวอย่างเล็กๆที่อธิบายว่าทำไมการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ ฝ่ายค้านมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องพูดถึงทักษิณ ไม่ว่าจะมีชื่อหรือไม่มีชื่อในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ตาม แล้วไฉนทักษิณไม่ยอมให้คนอื่นเสือกเรื่องตัวเองบ้าง กลัวอะไรไปดูญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โดยพรรคเพื่อไทยและพวกเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2565 จะพบว่านายกรัฐมนตรีที่ฝ่ายค้านในขณะนั้นเรียกว่าเผด็จการสืบทอดอำนาจนั้นมิได้อยู่ใต้บงการของใคร เนื้อหาในญัตติจึงถล่มลุงตู่ตรงๆ บางท่อนบางตอนดังนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตลอดระยะเวลาร่วม 8 ปีที่บริหารประเทศมาในฐานะนายกรัฐมนตรี ผิดพลาดล้มเหลว ไม่สามารถแก้ปัญหาต่างๆให้กับประเทศ ไม่สามารถสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชนได้เลย ในทางตรงกันข้ามกลับกลายเป็นต้นตอที่ทำให้ปัญหาที่มีอยู่มีความซับซ้อน ขยายวงกว้าง และรุนแรงยิ่งขึ้น ทั้งปัญหาด้านเศรษฐกิจ การเมือง อาชญากรรม ยาเสพติด การทุจริตคอร์รัปชัน ประชาชนในชาติแตกแยก แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ขยายวงกว้างขึ้นมากกว่าเดิม โดยเฉพาะปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นับว่ามีสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยแพร่กระจายไปทุกอนูของสังคม เป็นยุคที่ทุจริตเฟื่องฟู ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจรั้งท้ายของอาเซียน ทั้งนี้เป็นผลมาจากการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไร้ภูมิปัญญา ไร้องค์ความรู้ ไร้ความสามารถ ไร้ประสิทธิภาพ ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบ ขาดภาวะความเป็นผู้นำที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาล เป็นผู้นำที่พิการทางความคิด ยึดติดแต่อำนาจ ไม่เคารพหลักนิติรัฐ นิติธรรม ไร้คุณธรรม จริยธรรม ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว ผิดพลาด บกพร่อง เสียหายอย่างร้ายแรงทุกด้าน ทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม มีพฤติกรรมปล่อยปละละเลย ให้บุคคลแวดล้อมและพวกพ้องของตน แสวงหาผลประโยชน์บนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย โดยละเว้นเพิกเฉยต่อการทุจริตในภาครัฐ เพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเองและพวกพ้อง การใช้จ่ายงบประมาณมิได้คำนึงถึงวินัยการเงินการคลัง มุ่งแต่ก่อหนี้เพื่อแสวงหาคะแนนนิยมทางการเมือง โดยไม่สนใจต่อภาระหนี้สาธารณะและหนี้สินต่อหัวของประชาชน จนเรียกได้ว่าเป็นยุคก่อหนี้มหาศาล เพื่อนำมาผลาญโดยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศและประชาชน ไม่ปฏิบัติตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา นั่นคือญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเผด็จการที่ยื่นโดยฝ่ายประชาธิปไตย มีพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ แต่สรุปใจความได้ชัดเจน คือลุงตู่เป็นนายกตัวจริง ผิดกับญัตติซักฟอกนายกแพทองธารอย่างสิ้นเชิง เพราะมีนายกซ้อนนายก นี่เป็นเหตุผลให้ต้องซักฟอกคนเสือกทุกเรื่องด้วย